อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อวานก็สถิติไม่ดีนะ ความไปหนึ่งยกไปหนึ่งนะครับ วันนี้สองคู่เหมือนเดิมครับสองคู่เหมือนเดิมครับ คู่แรกนะครับ เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ วาเลเรนกานะครับ จะเปิดบ้านพบกับโมนะครับ คู่นี้ผมมองว่าโมนน่าจะย้ำชัยได้นะ ห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านก็แพ้สองครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของโมนก็ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ ฟอร์มอยู่ในช่วงฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ เจอกันนัดล่าสุดนี่ก็เป็นโมนะครับ มาชนะที่บ้านของวาเลเรนกาได้หนึ่งเอ้ย หนึ่งประตูต่อสองนะครับ เกมนี้ผมมองว่าหนังจะฉายเหมือนเดิมนะ โมนจะเก็บชัยชนะได้นะครับ ให้ให้เลือกเชียร์โมนะครับ คู่แรกครับ คู่ที่สองนะครับ เป็นฟุตบอลโรมาเนียนะครับ เป็นซีเอฟอาคูนะครับ จะเปิดบ้านพบโปลิสเทสนิก้านะครับ คู่นี้นะครับ เจอกัน นัดล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นซีเอฟอาคูชนะมา สี่ศูนย์ นะครับ เอโปลิสเทสนิก้านี่ก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ เลื่อนชั้นขึ้นมาก็มาเจอทางด้านซีเอฟอาคูเลยนะครับ ของแข็งเลยนะครับ ของแข็งเลยครับ เกมนี้นะครับซีเอฟอาคู ผมว่าราคาที่เขาเปิดมาสมเหตุสมผลนะ ผมว่าน่าสองศูนย์น่าจะมีนะครับสองศูนย์น่าจะมีให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านได้เลยครับซีเอฟอาคูนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกตัวนะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ฟุตบอลฟินแลนด์นะครับเตะหนึ่งทุ่มนะครับ บอลเร็วหน่อยครับอิทเวทนะครับ จะเปิดบ้านพบมาเรียฮามนะครับ คู่นี้นะครับ ผมมองว่า มาเรียฮามนี่ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ ฟอร์มไม่ดีนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ เอ ซี โอ ลูมานะครับ ส่วนอิทเวทนะครับ ก็ พูดถึงก็ฟอร์มโอเคนะครับ ฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่นะ ผมมองคู่นี้นะครับ ให้ เลือกเลือกเชียร์ไปทางสกอร์สูงนะครับ ผมว่ายิงกันเยอะแน่นอนนะครับ ยิงกันเยอะแน่นอน ฝากไว้สามคู่นะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าจะเข้าวินไหมนะครับสำหรับใครที่อยากนำเข้ากลุ่มนำเล่นของผมนะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยครับแล้วพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ